ที่ป้าบอกว่าหม้องเพิ่นเอาถิ่มเป็นหลายลังน่ะค่ะ เป็นเห็ดเห็ดแสดงเป็นแบบผักกาดเขียวบ้านเฮาเลย เนี่ยค่ะ เอากะล้าง เปิดใส่หม้อล้าง ดึงออกเป็นกาบๆอันจั่งซี้ก็ต้องเอาถิ่ม มันฝนมา งามงามเบิ่งหนึ่งหั้นหิ้วมาเพิ่นมาถูกน้ำฝน อยู่ในถุงงามว่าซั้นอันตอนนี้เพิ่นจ้ำเพราะว่าล้างนี่น้ำที่สองเปิดน้ำให้ให้ล้นถิ่มจั่งซี้ค่ะ ร้อยแล้ว แล้วก็ โอ้ล้างล้างสะอาดเลยเดะค่ะ แล้วทีนี้เอามือนี่ล่ะบิดบิดบิดให้ให้ผักกาดมัน มันตอนน้อยลงบัดนี้ ก็จะเอาเกลืออันนี้ลงค่ะ มันเป็นเกลือทะเลค่ะ เนี่ยเขาจะเขียนว่า sea salt มันเป็นเกลือทะเล ใส่ไปเป็นชั้นๆ เพราะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปจั่งซี้ล่ะ เนี่ย แล้วก็ แล้วก็เอาผักกาดมา มา มาทับอีก เฮ็ดสามเทื่อเพราะมันหลายค่ะ หมายถึงในหม้อเนี่ย ต้องใส่สามชั้นแต่ละชั้นก็โรยเกลือจั่งซี้จะสังเกตนะคะเม็ดเม็ดเกลือทะเล มันจะเป็นบ่แม่นเม็ดละเอียดแบบบอกบ่ได้บอกบ่ได้เด้อค่ะว่าใส่เกลือเท่าใด ซิมเอาเองลองเฮ็ดแล้วมันมันก็กินออกมาแซ่บเดะล่ะค่ะ อันนี้ชั้นที่สองสี่ล้นหม้อเลยค่ะ หม้อนี่สูงศอกหนึ่งพู้นเดะ นี่ ใส่ไปจั่งซี้ บัดนี้บัดทีนี้มื้อแลง มื้อแลงมันจะยุบไปเคิ่งหม้อ ล้นหม้อจั่งซี้ค่ะเพราะมื้อแลงมันจะยุบลงไปเคิ่งหม้อพู้นเดะค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงเพิ่นลดลงเคิ่งหม้อเลย จากพูนๆหม้อ เอาไว้คืนหนึ่งลดลงเคิ่งหม้อบัดนี้ จะเอาเติมอีกมื้อวานไปมื้อคืนไปเอามาอีกจักหน่อยหนึ่งเสียดายก็จะเอามาเติมใส่กันค่ะ ลดลงเคิ่งหม้อพู้นน่ะ โอ้ <laughs> ซั่วสิเฮ็ดแล้วค่ะ <laughs> หม้อนึกออกบ่คะหม้อ หม้อสแตนเลสหัวม้าลายน่ะ อันนี้คิดว่าเป็นไซส์ ไซส์น้อยเดะนี่ สูงศอกหนึ่งน่ะค่ะ พู้นน่ะ เต็ม <laughs> เต็มเลย โอ้ยคันแม่นบ่เสียนะ ถ้าเบิ่งอีกจักสามมื้อสิมาเบิ่งค่ะคันบ่เสีย จั่งแม่นกินผู้เดียวบ่เบิดดอกค่ะ ลูกก็บ่กินนำอยู่แล้ว จักสิเอิ้นผู้ใดมาเอาเดะบาดนี้ขนาดเห็ดกับหน่อไม้เอิ้นมาเอาก็ยังบ่มีผู้ใดว่างมาเอาค่ะ เฮ้ยเบิ่งดู พู้นน่ะ บ่เคยเฮ็ดหลายปานนี้บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะบ่ได้ใส่ข้าวเด้อค่ะ ใส่น้ำเข้ามา เป็นเทื่อแรกที่ป้าลองใส่น้ำเข้ามา ดองผักเสี้ยนลองเอาน้ำเข้ามาใส่แซ่บอยู่เด้อล่ะค่ะนี่ใบสิหลาย แต่ดองเทื่อนั้นใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูกับใส่เกลือ เป็นรสส้มๆนัวๆแซ่บเด้อค่ะ เป็นหวานนำแต่อันนี้บ่ได้ใส่น้ำส้มสายชู ถ้าเบิ่งอีกสามมื้อเด้อค่ะ จะพามาเบิ่งอีกสามมื้อว่าเพิ่นสิแซ่บหรือเพิ่นสิเน่า จากพูนๆหม้อเอาไว้คืนหนึ่งลดลงเคิ่งหม้อบัดนี้ จะเอาเติมอีกมื้อวานไปมื้อคืนไปเอามาอีกจักหน่อยนึงเสียดายก็จะเอามาเติมใส่กันค่ะ พุ่นน่ะความสูงของหม้อบ่แม่นน้อยๆเด้พุ่นน่ะหมาแล้วยางค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ มาสิกินเบิดค่ะแต่สิพยายาม <laughs> สิพยายามกินก็มีวิธีเดียวล่ะ กินกับป่น แล้วก็กินแล้วก็หั่นใส่ข้าวต้มต้มแบบเละเลยเด้อค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ต้มใส่ปลาที่ เอิ้นชื่อปลาบ่เป็นแซลมอนก็มีแล้วปลาอีหยังแหน่บุเอิ้นบ่เป็น หลายอีหลีเด้อค่ะเนี่ย มื้อที่สี่แต่ว่าเค็ม เค็มเค็มค่ะ คือสิได้เอาน้ำตาลมาใส่บ่เนาะค่ะมันว่ามาเค็มคักแท้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ